ต่อมานะคะเรามาดูข้อที่ 8 20x ยกกำลัง2ส่วน3บวก 3x ยกกำลัง1ส่วน3ลบ2เท่ากับ0นะคะแบบนี้เนี่ยถ้ากำลังของตัวกลางนะคะกับตัวหน้าเนี่ยเป็น2เท่าของกันและกันเนี่ยดังนั้นเราสามารถแยก factor ได้นะคะโดยตัวกำลังเนี่ยจะเป็นตัวกลางนะคะเรามาดูคูณกันด้วยตัวหน้าค่ะคือ5กับ4ถูกไหมคูณกันด้วยหลังก็คือ2กับ1คูณไขว้ไปเลยค่ะ4 2 8คูณไขว้ลงมา5 1 5นะคะมีทางบวกหรือลบกันได้ตัวกลางป่ะคะ มีก็คือบวก8ลบ5นะคะจากนั้นตัวนี้เป็นบวกตัวนี้จะเป็นบวกตัวนี้เป็นลบตัวนี้ก็จะเป็นลบนะคะดังนั้นเช็คเครื่องหมายตัวหลัง2นะคะบวก2คูณลบ1ได้ลบ2ดังนั้นเลขชุดนี้ใช้ได้นะคะ5บวก2 4ลบ1เท่ากับ0นะคะจากนั้นเราก็จะได้ 5x ยกกำลัง1ส่วน3บวก2เท่ากับ0วงเล็บ1กับ 4x ยกกำลัง1ส่วน3ลบ1เท่ากับ0วงเล็บ1 5x ยกกำลัง1ส่วน3เท่ากับลบ2นะคะจะได้ลบ2ส่วน 5x ยกกำลัง1ส่วน3เท่ากับลบ2ส่วน5นะคะ x จะเอา x กำลัง1ทำยังไงคะก็ยกกำลังด้วย3ทั้ง2ข้าง เพื่ออะไรคะเพื่อให้3ตัด3นี้จะกลายเป็น x กำลัง1ลบ2ยกกำลัง3ได้ลบ8นะคะ5ยกกำลัง3ได้125นะคะก็ต่อ x ตัวนี้มาดู x ตัวนี้นะคะ 4x ยกกำลัง1ส่วน3เท่ากับ1นะคะ x ยกกำลัง1ส่วน3ก็จะได้1ส่วน4ถูกปะ x ยกกำลัง1นะคะก็ยกกำลัง3ทั้ง2ข้าง เราก็จะได้ x เท่ากับ1ส่วน64นะคะก็จะมี2คำตอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาข้อ 9 3x ยกกำลัง1ส่วน2ลบ 5x ยกกำลัง1ส่วน4ลบ2เท่ากับ0นะคะแยก factor ได้เหมือนเดิมนะคะ โดยกำลังเป็นของตัวกลางถูกไหมคะดังนั้น3 1 3คูณกันได้ตัวหน้าคูณกันได้ตัวหลังก็คือ2กับ1ถูกไหมคูณไขว้คือ6คูณไขว้คือ1นะคะมีทางบวกลบกันได้ตัวกลางก็คือลบ6บวก1ดังนั้นนี่เป็นลบนี่เป็นบวกคูณกันต้องได้เครื่องหมายตัวหลังได้ด้วยถูกไหมได้3บวก1กับ1ลบ2 จากนั้นเราก็ได้ 3x ยกกำลัง1ส่วน4บวก1เท่ากับ0นะคะ กับ x ยกกำลัง1ส่วน4ลบ2เท่ากับ0 3x ยกกำลัง1ส่วน4เท่ากับลบ1นะคะ x ยกกำลัง1ส่วน4เท่ากับลบ1ส่วน3นะคะ x ยกกำลัง1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง4เท่ากับลบ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง4นะคะลบ1ยกกำลัง4ก็คือ1ส่วน3ยกกำลัง4ก็คือ16ถูกปะ x เท่ากับ1ส่วน16มาดูตัวนี้นะคะ x ยกกำลัง1ส่วน4เท่ากับ2ฉะนั้น x ยกกำลัง1นะคะเราก็ยกกำลัง4ทั้ง2ข้างเราก็จะได้ x กำลัง1เท่ากับ16นั่นเองนะคะ ต่อมามาดู 3x ยกกำลัง1ส่วน 2n ลบ x ยกกำลัง1ส่วน n นะคะลบ2เท่ากับ0มาดูว่าอะไรเป็น2เท่าของอะไรนะคะ1ส่วน 2n เนี่ยลองคูณ2เข้าไปเลยค่ะก็ได้1ส่วน n ดังนั้นตัวที่กำลังมากสุดไปอยู่หน้านะคะ ดังนั้นเราคูณลบ1ตลอดเราก็จะได้ x ยกกำลัง1ส่วน n ลบ 3x ยกกำลัง1ส่วน 2n บวก2เท่ากับ0นะคะคูณกันได้ตัวหน้าแน่นอน1กับ1นะคะคูณกันได้ตัวหลังนะคะ2กับ1ชัวร์เลยดังนั้นอันนี้ไม่ต้องเอาไปเขียนให้มากความนะคะเราก็จะได้1 1กับ2 1นะคะลบลบแน่นอนได้บวกนะคะ x ยกกำลัง1ส่วน 2n ลบ2เท่ากับ0วงเล็บ1กับ x ยกกำลัง1ส่วน 2n เท่ากับ1วงเล็บ1นะคะ อย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ x ยกกำลัง1ส่วน 2n เท่ากับ2นะคะจะเอา x ยกกำลังอะไรคะ แบบนี้จะเอา x ยกกำลัง1ต้องยกกำลังด้วย 2n ถูกไหมยกกำลังด้วย 2n เราก็จะได้ x ยกกำลัง1เท่ากับ2ยกกำลัง 2n เรียบร้อยแล้วนะคะ1คำตอบกับนี่ค่ะ x ยกกำลัง1ส่วน 2n เท่ากับ1ดังนั้น x ยกกำลัง1ส่วน 2n ทั้งหมดยกกำลัง 2n เท่ากับ1ยกกำลัง 2n นะคะเราก็จะได้ว่า x นะคะ กำลัง1เท่ากับ1นะคะ กับ2ยกกำลัง 2n เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ